สิ่งที่สำคัญที่สุดของคนไข้เบาหวานที่เกิน ยี่สิบ ปีขึ้นไปเนี่ยเลือดจะเลี้ยงส่วนปลายน้อยละเนี่ยต้องขยำขยี้ขยุกขยิกแล้วเนี่ยนะเดี๋ยวเท้าคนไข้ที่เป็นเบาหวานเนี่ยเราจะสังเกตดูเลยว่าอันเนี้ยก็คือเนื้อตายแล้ว อันเนี้ยถือว่าไม่ดีแล้ว ถือว่าเลือดมาเลี้ยงส่วนปลายไม่ดีแล้วโอกาสที่จะโดนโทษทีนะพูดแบบตรงๆนะโอกาสที่จะโดนตัดนิ้วเนี่ยมีแล้วเนี่ยเห็นไหม เห็นปะ เนี่ยเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดต้องให้เขาบริหารนิ้วก็ถ้าจะให้ดีเนี่ย เอาโลชั่นหรือเอาอะไรอะนวด
อืมครับ
นึกออกไหม
แล้วแช่น้ำอุ่นนะครับ
แช่น้ำอุ่นไม่ได้ แช่น้ำอุ่นอะได้แต่โดยเฉพาะคนไข้เบาหวานเขาไม่ค่อยนิยมเพราะว่าเส้นประสาทมันตายหมด ก็ไม่รู้ว่ามันร้อนแค่ไหนแต่ถ้าญาติอยู่เนี่ยต้องต้องดูแล
ครับ
แช่น้ำอุ่นสลับน้ำเย็นได้แต่อย่างเงี้ยต้องนวดเลยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวต้องนวดอย่างเงี้ยเนี่ยไล่เลือดเข้าไปเลี้ยงเนี่ยเห็นไหมคือเลือดไปเลี้ยงส่วนปลายไม่ค่อยดีแล้วเนี่ยเห็นไหม
ครับ
โอกาสที่โทษทีนะ จะโดนตัดนิ้วเนี่ยมี แต่ถ้าเขานวดเนี่ยเขานวดเนี่ยก็จะช่วยได้ชาไหมเฮีย
ชาครับ
เนี่ยดูปุ๊บรู้เลยเห็นปะเดี๋ยวดูมือมือไม่มีปัญหาค่ะมีแต่ปัญหาแต่เท้านะมือไม่มีปัญหาแต่เท้าเนี่ยหนักเลยเท้านี่ค่อนข้างจะกังวลนะคุณหมอกังวลเรื่องเท้านะนะเนี่ยตรงเนี้ยโดยเฉพาะตรงนี้นะตรงนี้ด้วยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยมันต้องอย่างเงี้ยเนี่ย จ้างหมอนวดมานวดเฉพาะเท้าก็ได้นะเนี่ยนะนะแต่ตรงนี้ไม่เป็นไรเส้นเลือดเขาดีตรงนี้เส้นเลือดเขาดีแต่ตรงบริเวณข้อนี้ปุ๊บดิผิวหนังเปลี่ยนสีเลยเห็นไหมท่านผู้ชมอันนี้ดีปุ๊บพอตรงนี้ปุ๊บเลือดไปเลี้ยงส่วนปลายน้อยลงเลยเห็นไหม เนี่ยดูดิสีสีเปลี่ยนเลยเห็นปะ สีเปลี่ยนเลยแต่ที่ห่วงก็คือตรงนี้ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรเกิดจากการคันแค่นั้นเองแต่เป็นห่วงนิดนี้มาก
นวด นวดวันละกี่นาทีครับ
คือนวดได้เลยคือถ้าเราโทษทีนะถ้าไอเฮียแข็งแรงเงี้ยเอาไอเฮียมานั่งตรงนี้ไอเฮียมานั่งนี้ไอเฮียเองเลยเอายกขาขึ้นมาไม่ใช่ยกขาอย่างงี้ไม่ไม่ไม่ยกยกท่านี้ยกท่านี้
อ๋อปล่อย
อ้าวนวดเองเลยเออนี่แหละ ขยำขยุขยี้เลย
ครับ
โอเคไหม
ครับ
นวดอย่างนี้ตลอดเลยทุกวันเลยนะวันละบ่อยๆให้มันมีเหงื่อออกหรือจะเอาโลชั่นนี้ทาแล้วก็นวดด้วย นะ
เอาโลชั่นทานวด
หรือโลชั่นอะไรก็ได้หรือโลชั่นอะไรแล้วแต่แต่ถ้าอันนี้มันก็จะเปิดรูขุมขนให้ให้เลือดมาเลี้ยงดี
ได้ครับ